โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมนะขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผม stream เกมนะอยู่ใน Twitch ทุกวันนะครับผมนะฮะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมนะฮะไว้ใต้คลิปนะก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ก็ผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูทาจินะครับผมนะตัวที่สามารถฆ่าเพื่อนได้นะครับผมจริงๆมันเป็น mod แหละนะครับผมนะก็สำหรับเครดิตนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะก็เป็นลิงก์ TikTok นะครับผมเอา mod มาจากใน TikTok เอาง่ายๆนะครับ ก็เอาง่ายคือมันเป็น mod นะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเนาะโอเค ซึ่งปกติแล้วนะครับผมนะฮะคือเราจะไม่สามารถฆ่าทีมตัวเองได้ใช่ไหมนะครับเราไม่สามารถทำ damage อะไรได้ใช่ป่ะนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะลอง เอ้ยเดี๋ยว ต้องเวล2ก่อน ผมไม่2คือ skill 1นะฮะ มันสามารถฆ่าได้ เดี๋ยวรอก่อน หูเฮียเมื่อกี้อะไรวะ เฮียพลังใหญ่โตมาก ผมไม่เคยเล่นเลยนะทาชิเนี่ย โอเคนี่ครับผมนะเดี๋ยวลองดู รุนเตียวเซียนฮะน่าจะตาย ฝั่งตรงข้ามก็ตายด้วยนะครับผมเนี่ย <laughs> แล้วคิวเราขึ้นเป็น2คิวด้วยเป็นไง นี่แหละ เรียบร้อยหู10,000แล้วนี่ฮะ โอ้10,000โคตรแรงแล้วสามารถใช้ skill ใส่ป้อมได้นะ เดี๋ยวลองดู บอบเห็นปะป้อมรถเลยฮะ เฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วเอ้ยผมอยากฆ่าเพื่อนมา5ตัวอย่างเงี้ย ตายหมด โว้เอ้า อ๋อมันติดโล่มันติดโล่ก็ว่าทำไมไม่ตาย ตาย ตายหมด เราได้ตังค์ป่าวผมอยากรู้อ่ะโอ้โหโอ้โหอันเตะโคตรกว้างเลยเมื่อกี้ไม่กล้าคิวเฮ้ยฆ่าทีมตัวเองก็ได้ไม่กล้าคิวเหรอวะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผม เขาเรียกว่าอะไร ได้ตังค์ป่าวะเดี๋ยวผมกลับไปฆ่าเสือเซียนดีกว่า เฮ้ยโอ้โหโล่ขึ้นแล้ววะ เอ้าเฮ้ยไม่ทัน skill 2 cooldown นานยังวะ โอเค ผมลองดูนะ เฮ้ยเหี้ยทีมมันห้าวจังอ่ะโอ้โหเข้ามาตายหมดเลยไม่รู้ว่าฆ่ามันได้ตังค์เปล่า เฮ้ย เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าเฮ้ยอะไรแล้ว รู้สึกว่าทีมมันจะตามผมนะ ดูดิตามยับเลย ฆ่ามันเพื่อนๆ ลองดูนะ เอาไม่ได้ตังค์หรอฆ่าก็ไม่ได้ตังค์ครับผมนะฮะตอนแรกผมนึกว่าฆ่าแล้วมันจะได้ตังค์มาดิ โอ้โอ้มันมากโอ้โหตายหมด <laughs> ไอ้ โคตรเวอร์เลย โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราลอง skill ใส่ป้อมดู โคตรรุนแรง ถ้าผมรอไปเล่นกับเพื่อนดูแล้วผมไปเกรียนเพื่อนทำไงเนี่ยกูว่ามันร้องอ่ะ ไม่ได้ละ5 ตัวโอ้โหแต่เสียดายอันนี้มันเป็นเตี่ยวเซียนโอ้โหถ้ามันงั้นตาย5 ตัวเลยเมื่อกี้มันจะเท่มากเลยนะ โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่ารีบเลย เกิดกันมาแล้วเกิดกันมาแล้ว โอเคผมจะฆ่าเพื่อนโอ้ยเฮียเพื่อน เพื่อนออนแบบนี้ ตายหมดเฮีย อันติสามารถฆ่าได้ปะอันติฆ่าไม่ได้วะ ก็ตายหมดโอ้โห คือมันเวอร์มากอ่ะคือจริงๆ damage มันคงไม่ได้เวอร์ขนาดนี้นะอันนี้น่าจะเป็น mod นะ damage มันเลยแบบรุนแรงมาก ไอ้เหี้ยเพื่อนตายหาหมดเลยเมื่อกี้ โอเคเฮ้ยเจน ผมจะฆ่าโอ้โหมันหมดเหรอ ตายหมด <laughs> ไอ้ผู้เล่นคนที่6ของฝั่งนู้น แล้วก็ตายกันได้หมดโอ้โห คือมันแบบกวาดเรียบเลยอะ เอ้ยมันสามารถ skill ใส่ป้อมได้นะเดี๋ยวผมลองดู แม่งมัวแต่ฆ่าแต่คน โอ้เทศกาลเทนโช skill ulti จะทำอะไรเพื่อน บัตรโอ้โหป้อมหาย หายทั้งป้อม มาดิมึงออกกันให้หมด ออกรวมกันให้หมด แล้วก็บังตายหมดโอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้พวกมันดีวะเหี้ยตัวนี้ <laughs> ไอ้34 คิว มันฆ่าฝั่งตัวเองคิวก็ขึ้นนะแต่ว่าเราไม่ได้ตังค์แค่นั้นเอง ลองดูนะลองดู บัตร คิวขึ้นวะเอาไม่ขึ้นหรออ๋อตอนแรกก็นึกว่าขึ้น ไม่ขึ้นวะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น โอ้โหลงทีตายห่าหมด ลาก่อนน้อง ไอ้ชื่อแม่งตัวแม่งมันดีมะ <laughs> มันตีไป true damage ได้เหรอตัวนี้ อ๋อตอนมัน ulti ปะตอนมัน ulti ตีไป true damage เฮ้ยน่าสนใจว่าตัวนี้น่าจะโกงเลยเดี๋ยวผมไปลองซื้อมาเล่นดีกว่า
Believe me when I say, loving me is loving danger.
เฮ้ยมันอ้อมโหบอทมันฉลาดถึงขั้นนี้เลยเหรอ
In the night, beneath the pale moon, loving's for the fools. Baby, beware of my bite.
นี่กูช่วยทีมนู้นกูช่วยทีมนู้น
I'm a lone wolf.
สู้มัน
I'm a lone wolf.
บอทตายหมด <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะก็ ประมาณนี้นะครับผมนะมัน เอามาเพื่ออะไรวะ <laughs> ฆ่าทีมตัวเองได้เนี่ย มันเหมือนจะเป็นข้อดีแต่ว่าก็เป็นข้อเสียวะแต่ว่าถ้า เจอคนแบบหน้าหมันไส้อะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ไว้ฆ่าเดี๋ยวเจอคนแบบปากดี <laughs> ไอ้กูว่าหัวร้อนนะบอกเลย โอ้ยมันเล็งฆ่าด้วยวะ บอทเดี๋ยวนี้มันลายแต่กู ช่วยฆ่าทีมกูให้ โอ้ตายหาหมด เรียบร้อยโอเคฮะ เอ้ยผมกะว่าอยากลองใช้ skill จบบ้านดู แต่ไม่เป็นไร10กว่าวิเร็วกว่าจะเกิด <laughs> โอเคมาละ เกิดมาให้หมด แล้วกูก็ โอ้โห ครึ่งหนึ่งไม่จบหรอ นึกว่าจบ มา บังโอ้โหไม่จบ แล้วก็ เรียบร้อยจบ <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะก็ไอ้ถ้ามันฆ่าเพื่อนได้จริงๆได้ผมบอกเลยว่าเกมแม่งโบเคนมากเลย <laughs> โอเคฮะบายผมจะไปในคลิปหน้านะครับผมบาย